สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง Nut Topics นะครับผม คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการนำเพลงในแอป TikTok นะครับมาทำเป็นเสียงเรียกเข้าง่ายๆสำหรับ iPhone นะครับผม ก็ก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือแอปหลักๆที่เราใช้นะครับ นั่นก็คือแอป GarageBand แล้วก็แอป TikTok นะครับผม ก่อนอื่นเราก็เข้าแอป TikTok กันเลย พอเราเข้ามาแล้วเราก็หาเพลงที่เราต้องการนะครับผม พอเราเจอเพลงที่เราต้องการแล้วเรากดแชร์ กดบันทึกวิดีโอนะครับ รอสักครู่ โอเคครับผม พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้เราออกจากแอป TikTok ครับ แล้วเข้าแอป Safari นะครับ แล้วเราก็เข้า Google นะครับ พิมพ์ แปลงไฟล์เป็น MP4 เป็น MP3 นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นลิงก์ที่ 2 นะครับ เข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้ ให้เราเลือกไฟล์ต่างๆนะครับ เลือกคลังรูปภาพ แล้วเราก็เลือกคลิปที่เราโหลดมาจาก TikTok นะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมานะครับ กดแปลงครับ รอสักครู่นะครับ มันกำลังทำการแปลงวิดีโอนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ทำการแปลงไฟล์เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม หลังจากนั้นกดดาวน์โหลดครับ แล้วก็ดาวน์โหลด นี่นะครับ กำลังดาวน์โหลด โอเคเรียบร้อย จากนั้นออกครับ แล้วเราก็มาเข้าแอป GarageBand นะครับผม เข้ามาอันนี้เราก็กดสร้างเพลง ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วไม่เป็นหน้าอย่างนี้ให้เราลองเลื่อนเลื่อนดูนะครับผม จากนั้นเรากดเครื่องดนตรีนะครับ เสร็จแล้วกดรูปบวกตรงมุมขวานะครับ ก็เลือกเป็นอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วกดที่มุมซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดตรงขดลวดครับ มุมขวา แล้วก็กดไฟล์ เสร็จแล้วเราเลือกหารายการจากแอปไฟล์ แล้วก็เลื่อนหาเพลงที่เราแปลงเมื่อกี้นะครับ นั่นคืออันนี้นะครับ นี่นะครับ คือไฟล์ที่เราแปลงมาเมื่อกี้นี้ ให้เราแตะ1ครั้งครับ รอแป๊บหนึ่ง มันก็จะเด้งมาหน้านี้ ให้เรากดค้างครับ แล้วลาก แล้วก็วาง จากนั้นเราก็ทำการตัดแต่งในส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ หรือถ้าเราโอเคแล้วให้เรากดที่มุมซ้ายนะครับ เลือกเพลงของฉัน จากนั้นเราก็กดค้างนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าแชร์ เสร็จเลือกเป็นเสียงเรียกเข้า ต่อไป ตรงนี้ก็สามารถตั้งเป็นชื่อเพลงได้นะครับ แต่เราจะตั้งเป็นเพลง 1 2 3 4 นะครับ จากนั้นเรากดส่งออกครับ ก็ตกลง โอเคครับ เรียบร้อย จากนั้นเรามาลองดูเพลงในเสียงเรียกเข้าดูครับ นี่ครับผม ที่เราตั้งไว้ก็คือเพลงของฉัน 1 2 3 4 ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ